ห้า ตัวเอกดวงซวยที่ราหูเข้าตลอดเรื่อง ว่ากันว่าในสัปดาห์หนึ่งชีวิตคนเราอ่ะต้องเจอเรื่องแย่ๆสักสองสามเรื่องสลับกับเรื่องดีๆกันบ้าง ไม่มีใครซวยได้ตลอดเวลาหรอก แต่ว่าความเชื่อนี้ก็ถูกเบรกไปเมื่อพบกับคนเหล่านี้ หนึ่ง เมด จากเรื่อง Crystal Emotion เปลวแสงชายจักรวาลโดยฟินช์ ต้องบอกก่อนว่า setting ของเรื่อง Crystal Emotion เป็นแนวจักรวาลและดวงดาว คล้ายๆหนัง The Guardian of Galaxy เป็นแนวแฟนตาซีไซไฟหน่อยๆ ผสมผสานกับเวทมนต์ ตัวเอกของเราเมดเป็นมนุษย์ที่มีพลังวิญญาณสูง ถ้าอยู่บนโลกมนุษย์ก็คงไม่มีอะไรเป็นพิเศษ แต่พอโดนญาติไหว้วานให้มาเฝ้าร้านเครื่องแก้วที่ดาวกังสตาร์การ์ด เมดก็กลายเป็นบุคคลที่หาตัวจับได้ยากขึ้นมาทันที เพราะพลังวิญญาณเยอะสินะ แต่ทว่าความซวยก็มาเยือนเมื่อเมดเข้าไปช่วยเหลือดาราสุดหล่ออย่างแอเบรียล จนทำให้นักฆ่าพลังวิญญาณอย่างซันเขาตามล่าเอาชีวิต แต่โดนตามล่าก็หืดขึ้นคอแล้ว ยังต้องมาเจอโปคอฟ หมาป่าหนุ่มบ้าพลังที่จู่ๆก็พุ่งเข้ามาในร้านพร้อมคู่กรณีที่ทะเลาะกันนัว เรียกว่าตีกันจนร้านเสียหายหลายแสน แค่ยืนเฉยๆ ปัญหาก็วิ่งมาแบบนี้ ขอยกอันดับตัวเอกดวงซวยประจำปีไปเลยค่ะ สอง เมรินจากเรื่อง Demon School โรงเรียนป่วนก๊วนปีศาจโดย Pink Devil เมรินฟีเลส เด็กสาววัย สิบหก ปีที่มีเหตุบังเอิญได้รับจดหมายให้เข้ามาเรียนในโรงเรียนปีศาจ แค่เป็นมนุษย์เข้ามาเรียนที่ที่มีแต่ปีศาจเดินเพ่นพ่านไปทั่ว ก็รู้แล้วว่างานเข้าแน่ๆ เตรียมสวดมนต์รอเลยค่ะ ไหนจะขาเกือบหักเพราะลากกระเป๋าหนักขึ้นบันไดวน ไหนจะเกือบถูกนายแวมไพร์เจเคส อาฆาตแค้นใส่อีก ห้องน้ำที่คิดว่าเป็นสถานที่สงบใจ ได้ดันมาพิเรนจากเขมือบคาส้วม โอ้โห เรียกได้ว่าความซวยเข้ามาแบบ non-stop ไม่ให้หยุดพัก และที่น่าปวดหัวที่สุดก็คือเพื่อนๆทุกคนในโรงเรียน จ้องเธอราวกับเป็นอาหารอันโอชะ วิ่งสิคะ จะรออะไร งานนี้เธอจะเรียนจบโดยไม่โดนเพื่อนในโรงเรียนเขมือบหรือเปล่านะ มาสวดมนต์ให้กำลังใจเมลินพร้อมกันเถอะ สาม บัญชาจากเรื่อง Dungeon Runner ไขปริศนาผ่าดันเจียนพิศวง โดย Original Busin บัญชาเด็กหนุ่มม.ปลายแสนธรรมดา สำหรับคนนี้เรียกว่าชีวิตผ่านเรื่องเศร้าสาหัสพอสมควร ต้องอยู่ตัวคนเดียวกับบ้านที่พ่อทิ้งไว้ให้เป็นมรดก ชีวิตคงดำเนินไปเรื่อยๆ ถ้าไม่มีสายโทรศัพท์ปริศนาที่เรียกตัวเองว่าบาเบลดันเจียนโทรเข้ามา พร้อมกับความซวยครั้งยิ่งใหญ่ ปลายสายส่งบัญชาไปยังสถานที่แปลกตาที่เรียกว่าบาเบลดันเจียน แน่นอนว่าความไม่สนโลกของบัญชาก็ได้ปฏิเสธไปเรียบร้อย แต่มีหรือว่าจะจบไปง่ายๆ เมื่อบาเบลดันเจียนถูกใจบัญชาเข้า
Okay.
เลยเล่นใหญ่ไฟกระพริบด้วยการเผาบ้านบัญชา สมบัติเพียงอย่างเดียวไป สี่ อินหลิง จากเรื่องกลับบ้านพวกท่านไปเถอะ ลำนำกระดิ่งสีเงิน โดยอาซาฮิซัน อินหลิง สาวน้อยวัยปักปิ่น ที่อยู่เฉยๆ ปัญหาก็วิ่งเข้ามาราวกับเป็นผู้ที่ถูกรักของความซวย ซวยตั้งแต่หน้าบ้านยันท้ายบ้าน จุดเริ่มต้นคือ พ่อออกตามหาเมียที่หายไป ส่วนพี่ชายที่เห็นพ่อออกไปนานก็ไปตามหาพ่ออีกที แล้วทิ้งน้องสาวไว้คนเดียว ให้เผชิญกับปัญหาและความซวยที่ตามมา อย่างเช่น หวินซื่อเทียนหนุ่มรูปงามผู้นอนแงกอยู่หน้าบ้านและคลานเข้ามาถึงห้อง หลิวไปหลิง หนุ่มหน้าสวยที่บาดเจ็บสาหัสนอนแหมะเป็นซากอยู่หน้าบ้านเช่นกัน ลู่หมิงเย่ หนุ่มหน้าใสที่ทะลุหน้าต่างเข้ามาจากไหนก็ไม่รู้จนข้าวของพังเสียหาย และหลงยางหมิง องค์ชายมาดขรึมที่ทะลุหลังคาลงมาจนเป็นรูกว้างมองเห็นดาว คนพวกนี้จะปล่อยไว้ก็กลัวจะตายกลายเป็นผีตามมาหลอกหลอนอินหลิง แต่พอเธอช่วยก็น่าอยากจะทดแทนบุญคุณกลายเป็นภาระไปอีก เรื่องราวสุดปวดหัวตามมาไม่หยุดหย่อนจนต้องมาตามแก้พร้อมกับคนพวกนี้ ไล่ก็ไม่ไป อยู่ด้วยก็ลำบาก บุรุษเหล่านี้ต้องการอะไรจากเธอกันเนี่ย ห้า วิลเลียม จากเรื่อง Unlucky Combo ผมเป็นผู้พิทักษ์โลกแต่อับโชคครับ โดย จิ้งแมลงปีกแข็ง สำหรับหนุ่มวิลเลียมคนนี้ ชายหนุ่มที่ทั้งตัวทำมาจากความซวยหน่อๆ ไม่มีแมวผสม วิลดำรงตำแหน่งที่ชื่อว่าผู้พิทักษ์โลก หลายคนอาจจะนึกถึงชายหนุ่มรูปงามมากฝีมือ ที่ต่อสู้กับปีศาจร้ายเพื่อปกป้องเจ้าหญิงคนงาม แต่ไม่ใช่กับวิลเลียมคนนี้ เพราะนอกจากจะมี skill ติดตัวอย่างความซวยแล้ว เขายังต้องทำหน้าที่ปกป้องมนุษย์จากปีศาจร้ายอีก ยังไม่พอ ยังต้องคอยดูแลเจ้าชายปีศาจสองตัวที่จ้องจะกินเขาทุกวัน เหนื่อยสายตัวแทบขาด อยากเทก็เทไม่ได้ บทจะได้ผู้ช่วยดีๆมากฝีมือสักคนมาแบ่งเบางาน ก็ด้านได้คนความจำเสื่อมมาซะงั้น ไม่ได้ช่วยอะไรเลย อยากจะร้องไห้แทน ถึงแม้ข้างกายวิลเลียมจะมีบอดี้การ์ดสุดโหดอย่างเซนทอร์ตามติด แต่ถึงอย่างนั้นก็ไม่ได้ช่วยให้เรื่องดีขึ้นสักนิด กลับซวยหนักกว่าเก่าด้วยซ้ำ จุดๆนี้พลังความซวยอยู่เหนือกว่าทุกสิ่งจริงๆ ได้แต่หวังว่าพลังผู้พิทักษ์อันน้อยนิดของเขาจะทำให้วิลมีชีวิตรอดและนำความโชคดีที่แทบจะหาไม่เจอมาให้เขาบ้างนะ เป็นยังไงกันบ้างกับดาวซวยของเรา นี่เป็นเพียงตัวอย่างเท่านั้นนะ ยังมีความซวยยิบย่อยอยู่อีกมากภายในเรื่อง ถ้าอยากรู้ว่าเป็นยังไงต้องลองอ่านดูนะจ๊ะ บอกเลยว่าไม่ผิดหวัง สุดท้ายนี้ขออวยพรให้ความซวยจงสถิตแก่ตัวเอกทุกคน เพื่อความฮาของนักอ่านค่ะ